สวัสดีครับกับผมนายดนัยเดช ศรีเปารยะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนคีรีราษฎร์พัฒนา แผนการเรียนวิทย์คณิตครับ เกรดเฉลี่ยสะสม5ภาคเรียนอยู่ที่ 3.22 ครับ และผมก็ได้มีกิจกรรมที่ผมประทับใจอยู่ 2 กิจกรรมครับ ได้แก่ กิจกรรมแรกก็คือ การได้เป็นคณะกรรมการสภานักเรียน ประจำปีการศึกษา 2566 และได้เรียนรู้หลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านภาวะการเป็นผู้นำ และการได้ฝึกการกล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นครับ กิจกรรมที่ 2 ก็คือ การได้เป็นตัวแทนนักกีฬาในการแข่งขันกีฬารามรูเกม ซึ่งผมเองก็ได้เป็นนักกีฬาในการแข่งขันกีฬาทั้งหมด 3 ประเภท ได้แก่ ฟุตบอล ตะกร้อ และกรีฑาครับ และกับผมเองก็ได้ทั้งหมด 3 รางวัลในการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ ซึ่งทำให้ผมประทับใจในการแข่งขันครั้งนี้มากครับ เหตุผลที่ทำให้ผมเลือกเรียนคณะครุศาสตร์ มาจากประสบการณ์ที่ได้รับจากครูที่ดี ครูที่มีความตั้งใจและใส่ใจในการสอน การสร้างแรงบันดาลใจและให้กำลังใจนักเรียน ผมจึงอยากเป็นครูที่ช่วยพัฒนานักเรียนให้เติบโตทั้งด้านความรู้และด้านทัศนคติที่ดีขึ้นครับ โดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ชื่นชอบวิชาพลศึกษาอยู่แล้วครับ เพราะผมคิดว่าวิชาพลศึกษาเป็นความรู้รอบๆตัวเราที่หลายคนอาจมองข้าม แต่ผมมีความสนใจที่อยากจะศึกษาต่อ ผมจึงมั่นใจที่จะเรียนเอกวิชานี้ครับ ขอบคุณครับ